สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าววันนี้พบกับรู้กันทันข่าวกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะเอาข่าว เรื่องราวที่จะมารายงานวันนี้ก็คือจะเป็นรายงานของราคาข้าวของนาปีปีพ.ศ. 2565/66 นั่นเองครับว่าแต่ละจังหวัดจะมีราคาเป็นอย่างไรขึ้นหรือลงหรือว่าราคายังทรงตัวอยู่ที่เดิมนั่นเองครับก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อันดับแรกเราก็มาดูกันที่ราคาข้าวเปลือกหอมมะลิของนาปีปี 2565/66 กันนะครับว่าวันนี้จะเป็นจังหวัดอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยนะครับอันดับแรกก็คือจังหวัดสุรินทร์ราคาก็จะอยู่ที่ 14,000 บาทถึง 14,800 บาทราคาทรงตัวนะครับจังหวัดนครราชสีมา 15,200 บาทถึง 15,500 บาททรงตัวครับจังหวัดอุบลราชธานี 14,000 บาทถึง 14,200 บาทราคาทรงตัวนะครับจังหวัดศรีสะเกษ 14,800 ถึง 16,500 บาทราคาทรงตัวครับมาดูข้าวเปลือกเจ้านาปีของปี 2565/66 ความชื้น 15% มาดูที่จังหวัดนครสวรรค์ 9,300 ถึง 9,500 ราคาทรงตัวครับจังหวัดพิจิตร 9,200 ถึง 9,400 ทรงตัวครับจังหวัดพิษณุโลก 9,000 ถึง 9,300 ราคาทรงตัวครับจังหวัดสุพรรณบุรี 9,200 ถึง 9,300 ราคานี้ปรับลดลงมาที่ 100 บาทสำหรับจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองครับมาดูที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ 9,400 ถึง 9,500 ราคานี้ทรงตัวครับ มาดูกันที่ข้าวเปลือกปทุมนาปีปี 2565/66 ความชื้น 15% มาดูที่จังหวัดลพบุรี 9,200 ถึง 1,300 บาทราคาทรงตัวครับจังหวัดสุพรรณบุรี 1,400 ถึง 1,500 บาทราคาทรงตัวครับจังหวัดชัยนาท 10,000 บาทราคาก็ยังทรงตัวนั่นเองครับเราก็มาดูกันที่ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดขาวปี 2565/66 ความชื้น 15% ดูที่จังหวัดขอนแก่นก็คือ 1,100 บาท 11,000 บาทถึง 11,200 บาทราคานี้ทรงตัวนะครับจังหวัดอุดรธานี 11,800 ถึง 12,000 บาทราคาก็คือมีปรับลดลงบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองก็คือราวๆสัก 200 บาทประมาณนี้นะครับสำหรับอุดรธานีจังหวัดสกลนคร 11,000 บาทราคาทรงตัวครับและที่เหลือก็คือเป็นราคาข้าวสารนั่นเองให้พี่น้องเกษตรกรก็ดูตามนี้เลยนะครับว่า ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ราคาข้าวสาร